นายชุมพลจุลไสยนำมวลชนเวทีราชประสงค์ขึ้นรถสองแถวกว่า สิบ คัน เคลื่อนพลไปสมทบกับมวลชนอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมรถขยายเสียง สาม คัน รวม สามสิบ คัน มุ่งหน้าสำนักงบประมาณ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนขวางหน้าประตูสั่งห้ามเข้า แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ยอมถอยแล้ว ส่วนสำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินปิดชั่วคราว เจ้าหน้าที่ย้ายไปทำงานที่สาขาประดิพัทธ์แทน หลังนายสุเทพประกาศนำทัพปิดสำนักงานเช้าวันนี้ล่าสุดมวลชนบางส่วนถึงหน้าสำนักงานแล้ว ขณะที่กปปส.ในหลายจังหวัดภาคใต้เริ่มปิดสถานที่ราชการแล้ว โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดการกระทบกระทั่งถกเถียงกัน ระหว่างมวลชนกปปส.กับข้าราชการสรรพากรในศาลากลาง โดยให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาขอโทษบนเวที แต่ไม่ยอม มวลชนจึงคุมตัวไปส่งผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนกปปส.สตูล กระบี่ สงขลา นำมวลชนปิดประตูทางเข้าศาลากลางจังหวัดเป่านกหวีดไล่ข้าราชการออก และส่วนหนึ่งเตรียมเคลื่อนขบวนไปสำนักงานสรรพากร ผู้บัญชาการทหารบกขอให้ทุกฝ่ายเลิกตำหนิเจ้าหน้าที่ทหาร เกรงจะทำให้เสื่อมเสียถึงกองทัพ พร้อมแนะให้จับกุมตัวผู้ปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมมาลงโทษ และขอให้ทุกฝ่ายพิจารณาการรับข่าวสาร ขณะที่เลขาธิการสมช.ย้ำ สอรส.เสนอรัฐบาล สถานการณ์ปัจจุบันสมควรประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ชาวนา ห้า จังหวัดภาคเหนือชุมนุมขับไล่รัฐบาล หลังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว เตรียมรายชื่อแล้วกว่า แปดพัน คน เพื่อยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่ชาวนาบางส่วนที่รวมตัวกันที่ว่าการอำเภอบึงนาราง เคลื่อนพลไปรวมตัวกับเครือข่ายชาวนาภาคเหนือ และกปปส.พิจิตร ปิดล้อมทางเข้าศาลากลางกดดันขับไล่รัฐบาล